เราจะติดไม้คนกาแฟ แล้วก็ทำอมยิ้ม เออเคลือบน้ำตาลซะด้วยสิ ใส่ sprinkles ติดโบเลย ฉันน่ะชอบของหวานไม่ว่าจะรสอะไร ฉันซื้อได้เลยจ้าเชิญเลยโอ้ ของหวานเยอะจังเลย ฉันชอบอมยิ้มมากเลย อยากจะลองชิมทุกอันเลยฮะ อันไหนที่หวานที่สุดเหรอ อันนี้ค่ะหวานสุดๆไปเลยล่ะ งั้นขอเหมาหมดเลยแล้วกัน <laughs> เจ้านกก็อยากกินเหมือนกันเอ้ยอย่าแย่งขนมของฉันสิ เอ้ย เจ้านกพวกนี้เนี่ย และทั้งหมดก็เป็นของฉัน แต่ว่าแฮกกี้กินเยอะแบบนี้ระวังจ้า อ๋อเจ็บจังเลย โอ้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วสิ โอ้ไม่ ไม้หักซะแล้วสิอ่ะไม่เป็นไร งั้นมาประดิษฐ์ของกันเลย เราจะทำแปรงสีฟันจากไม้อันเนี้ย อย่าลืมใส่ส่วนแปรงไว้ตรงนี้นะ เออฉันต้องแปรงฟันบ่อยๆแล้วสิ ฮะสัตว์ประหลาดมาหาหมอด้วยเหรอ เออคุณหมอ คือผมกินของหวานเยอะเกินไป ตอนนี้ฟันก็เลยหลุดคาลูกอมเลย ฉันนั่งครับ ขอดูหน่อยนะ ว้าว อะไรอ่ะ
Wow.
ปากสองชั้นเชียวเหรอ หมอไม่เคยเห็นคนไข้แบบนี้เลย เออ คือช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้ครับได้ แต่ว่าจากนี้ไปจะต้องแปรงฟันนะรู้ไหม และนี่ก็เป็นแปรงฟันสำหรับคุณเลย เออ แล้วฟันผมล่ะ เออ เดี๋ยวนะ เสร็จเรียบร้อย ว้าว ฉันสามารถยิ้มได้สวยเหมือนเดิมแล้ว เจ๋ง แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ เออ แปรงยังไง อ๋อ เข้าใจละ เพียงแค่แปรงนิดเดียว ฟันของนายก็จะขาวสะอาด ตุ๊กตาน้อยเธอจะกลายเป็นป๊อปปี้ ว้าว ตาโตจังเลย แล้วก็ใส่ดินเบาเพิ่มเข้าไป จากนั้นก็ทำเป็นตาแมว แล้วก็ใส่ขนตา ว้าว ลิปสติกสีแดงสวยจี๊ดเลย ผมฉันล่ะ อ้าว สีเขียวนี่ไม่เหมาะเลยนะทาให้เป็นสีแดง
Wow.
สวยแล้ว จากนั้นก็ตัดให้เป็นชุดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่อง เช็คเช็คเช็ค เย้ ลองเสื้อตัวนี้สิ
Wow.
เราจะทำกระโปรง ว้าวหลายชั้นจังเลย จากนั้นก็ใส่ชายกระโปรงแบบนี้ เป็นชุดที่สวยจังเลยนะใส่รองเท้าแล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาว ป๊อปปี้น่ะทำงานอยู่ในบริษัทจัดหาคู่เธอทำให้คนโสดหลายคนมีคู่แล้วคือโทรศัพท์ฉันยุ่งมากเลยนะ เอ้ยงานเยอะจังเลยฮัลโหลสวัสดีค่ะเราเปิดให้บริการเชิญเลยคู่แรกมาแล้วฮาร์ลี่กับโจ๊กเกอร์คุณทั้งสองยังคบกันอยู่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะ
หืม
ใช่ ขอบคุณค่ะมันเป็นรักแรกพบ เย้ดีใจจังเลย
อืม
บ๊ายบาย
Bye.
<laughs> ฉันน่ารักความรักจริงๆเลย ตอนเวลาว่างๆฉันก็จะมาร้องเพลง แคทโนร์มาเลเนตเป็นไงบ้างจ๊ะดีจังเลย เราน่าจะเจอคุณตั้งนานแล้วก็ก็ขอเข้าไปหน่อยนะเอ้าไงแฮกกี้แวกกี้สบายดีนะเพื่อนรักคือฉันยังโสดสนิทเลยนะสิ ไม่เป็นไรฉันมีคนที่น่าสนใจอยู่นะลองไปเดทที่คาเฟ่ดูมา นำลวดมาเลยจ้า เราจะหยอดกาวร้อนแบบนี้ให้ทุกอย่างเชื่อมกัน ผ้าขนหนูนุ่มๆจะกลายเป็นตัว แล้วก็ใส่นุ่น ทำหัวจากแผ่นสไตโรโฟม อ้าวรูปหัวใจนี่นะ <laughs> น่ารักจังเลยส่วนเท้าทำมาจากดินเบา มือกับเท้าเสร็จแล้วนะ อย่าลืมใส่ปากด้วยล่ะ คิสซี่มิสซี่ชอบโบมากๆเลยมาดูกันว่าเธอจะเล่นใน character ไหน คิสซี่มิสซี่กำลังเสริมสวยอยู่ที่ beauty salon ไงเจ้าเธอจ๋าฉันมีข่าวดีมาบอกฉันเจอคนที่ใช่แล้วนะเชิญมาเลย ดูสิคนรักในอนาคตของเธอน่ะกำลังรอเธออยู่นะลองดูก่อนก็ได้ ตอนที่คิสซี่ปรากฏอยู่ที่คาเฟ่ฮากี้ก็ตกหลุมรักเข้าเต็มเปา เป็นนางฟ้าจริงๆเลยอ่ะจริงๆแล้วทั้งสองน่ะเข้ากันได้ดีเลยนะ แฮกกี้แวกกี้กำลังรอใครอยู่นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยเออไม่มาแง่เลยอ๋อโทษทีจ้ะฉันมาช้าคือขอโทษทีนะคิสซี่เธอมาจนได้อะเออนี่ดอกไม้นะและก็แต่งงานกับฉันไหม เออแต่งค่ะ และงานแต่งงานก็เริ่มขึ้นยินดีด้วยนะจ๊ะทั้งสองคน ไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนี้เรากลายเป็นครอบครัวแล้ว เราจะต้องฉลองแล้วล่ะ <laughs> เราจะตัดเสื้อผ้าเด็กออกมาจากผ้ากำมะหยี่ ลวดจ๋าช่วยหน่อย แล้วก็ยัดนู่นเลย เกือบจะเสร็จแล้วนะ ตาย้ายใหญ่ แล้วก็ปากอันย้ายใหญ่ พร้อมแล้วล่ะอ๋ออย่าลืมโบแสนสวยของเราด้วยนะจ๊ะ <laughs> เธอเนี่ยเหมือนพ่อแม่จริงๆ ในวันคริสต์มาส คริสซี่และแฮกกี้กำลังนั่งพักอยู่หน้าเตาผิง ฉันน่ะชอบคริสต์มาส ฉันเองก็ชอบเหมือนกัน โอ้ของขวัญเปิดดูกันมาอ่ะได้สิจ๊ะ อันนี้ของเธอ เออ ส่วนของเธอก็มีเหมือนกัน ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว <laughs> ว้าว ทั้งสองคน นั่นซานตาครินช์นี่นะ ดูสิเออนั่นของเรา <laughs> ตื่นเต้นจังเลย มาดูกันหน่อยว่าข้างในมีอะไร อ๋อ นี่คือเบบีน้อยเหรอ เรารอเธอมาตั้งนานแล้ว พวกเราจะรักเธอตลอดไปจ้ะ <laughs> ของเล่นเยอะเลย งั้นขอชิ้นหนึ่งนะ เราจะทำจุกนมล่ะ อย่าลืมโรย glitter ให้เป็นสีเขียว ทีนี้จุกนมของเราก็ไม่หายไปไหนแล้วล่ะ นี่คือแม็กกี้ เธอกำลังเล่นของเล่นอยู่ แต่แล้ว <gasps> หลังคาก็หลุดออกมา <laughs> เป็นอะไรจ๊ะ โชโชโชอย่าร้องเลยนะ เดี๋ยวแม่ซื้อของเล่นอันใหม่ให้ มาให้แม่กล่อมนะ ลองเล่นจุกนมนี่ดูไหมอ่าดีขึ้นแล้วใช่ไหมจ๊ะ หลับฝันดีนะจ๊ะ เราจะมาทำสระลูกบอลกัน ติดสนามหญ้าของเราไว้บนแผ่นโฟม ฟองน้ำพวกนี้ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย ว้าว มีหลายสีจังเลยนะ เย้ ว่ายน้ำในนี้สนุกมากเลย <laughs> เบบีของเราต้องสนุกแน่ คิสซี่มิซี่พาลูกของเธอมาที่สนามเด็กเล่น ทีนี้ลูกจะได้ไม่เหงาไงล่ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คือช่วยดูแลลูกของฉันหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ ทุกอย่างจะต้องโอเคแน่นอน อ๋อ งั้นเหรอ เอานะ เดี๋ยวก็เข้ากับเด็กคนอื่นๆได้แล้ว ไปสิจ้า เข้ากลุ่มเลย ว้าว เธอเด็กใหม่เหรอ อ๋อ ใช่ ฉันชื่อแม็กกี้ รู้จักชื่อกันแล้วใช่ไหม
หืม
<laughs> เจ๋ง เธอนุ่มจังอ่ะ เออเธอชอบของเล่นอะไรเหรอ เออ ไม่รู้สิ มีอะไรมั่งอ่ะ ลองตุ๊กตาหมีไหมเล่นด้วยกันโอเค <laughs> อ๋อขอบใจ ว้าวสระว่ายน้ำเหรอ เจ๋ง <laughs> เธอตลกดีอ่ะ เราจะม้วนลวดกำมะหยี่แบบนี้กลายเป็นตุ๊กตาหมี แล้วก็ทำตัว ปิ๊งปิ๊งแล้วก็กลายเป็นมินิฮักกี้ เสร็จแล้วล่ะ อย่าลืมติดตานะ <laughs> ปากเหมือนจริงเลย ฮึบหกหมดเลย เราจะตัดกระดาษแข็ง ตุ๊กตาใหม่ล่าสุดแฮกกี้แวกกี้ ตุ๊กตาแฮกกี้แวกกี้วางจำหน่ายแล้วทุกห้างสรรพสินค้า ปี๊บปี๊บจอดแล้วจ้า ไงป๊อปปี้ ไงฉันมาเยี่ยมเพื่อนนะอ๋ออยู่ที่นี่เองหรอกเหรอ ฮัลโหลทุกคน ฉันป๊อปปี้เองนะ ในตอนนั้นเอง คิสซี่และแม็กกี้กำลังเล่นอยู่เลย คุณแม่กำลังทำงาน ส่วนคุณลูกก็กำลังเล่น อ๋อ ลูกรัก อย่าเสียงดังสิ ลองตุ๊กตาตัวนี้ไหม <laughs> ดูเขาสิ <laughs> ไงจ๊ะเธอจ๋าฉันเอาของมาฝาก ดูซิว่าฉันเอาอะไรมา นี่คือมินิแฮกกี้แวกกี้ ของโปรดเลยนะเนี่ย <laughs> เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ลูกรัก แม่สอนว่าไง ขอบคุณสิจ๊ะ